เรามาดูซิว่างานต่างกันยังไงนะคะระหว่างงานทนไฟทนขัดกับงานทองเหลือง งานไมครอน งาน 24K วงที่ 3 นะคะ เป็นงานทนไฟของเรา แล้วก็จะมีงานสแตนเลสเอาเรามาขัดกันดูเลยนะคะ แล้วก็ลงน้ำมะนาวนะคะ แช่น้ำมะนาวกัน แล้วก็เราก็ขัดใช้ฝอยขัดหม้อนี่แหละค่ะ ขัดแรงๆ ขัดให้ออกไปเลยค่ะ เรามาดูความต่างของความทนว่ามันต่างกันยังไงนะคะเทียบกันให้ดูเห็นๆเลยค่ะ นี่ดูความสีก่อนเมื่อทุกตัวได้ขัดแล้วนะคะ นี่ขัดแล้วนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานทองเหลือง ทองเหลืองเผาไฟนะคะ นี่จะเป็นยังไง นี่ทองเหลืองเผาไฟก็จะดำแบบนี้ ตัวนี้เป็นงานไมคอน ไมคอนเผาไฟเป็นอย่างไรคะ อ้าว ดำนะคะ ต่อไปเป็นงาน 24K งานแช่น้ำดำเหมือนกันจ้า ตัวนี้เป็นงานสแตนเลสยิงเลเซอร์ค่ะ เผาไฟกันเลยค่ะ ดำเหมือนกันนะคะ นี่คืองานแต่ละตัว นี่คือพระเอกของเรา เมื่อโดนเผาไฟนะคะ โดนแรงขัดนะคะ โดนน้ำมะนาว โดนทุกอย่างเหมือนกันค่ะ และจุ่มมา เป็นไงล่ะคะ นี่ไงคะ งานทนไฟ เห็นไหมคะ เมื่อเผาไฟโดนแรงขัด และโดนทุกอย่างแล้ว ต่างจากงานอื่นยังไง คือยิ่งเผา ยิ่งสวย ยิ่งเผา ยิ่งเหมือนแท้ เห็นไหมคะ นี่ความต่างดูกันชัดๆไปเลยจ้า